สวัสดีค่ะ FC ฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปจ้ามื้อนี้พี่อำพรพาพี่พาน้องมาชมผักที่พี่อำพรปลูกไว้นะจ๊ะเนาะพาพี่พาน้องมาชมนะจ๊ะเนาะปลูกไว้ในกระถางมันงอกส่ำใดแล้วพี่น้องป้าพี่อำพรพาไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ไปเลยค่ะ ไปเบิ่งผักนำกันพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าผักบุ้งที่พี่อำพรปลูกไว้นะจ๊ะเนาะ ผักบุ้งจีนพี่น้องมันงอกแล้วจ้ามันงอกแล้ว นี่จ้าพาพี่พาน้องมาชมนะจ๊ะเนาะ ผลงานไปถึงใดแล้วนะจ๊ะเนาะ กำลังงอกนะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดพี่น้องสิได้กินบ่สิได้กินบ่พี่น้องจ๋า ผักบุ้งจีนจ้าผักบุ้งจีน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักชีเนาะพี่น้องเนาะ พาไปดูผักชี อันนี้บักพริกพี่อำพรจ้ะ พริกดอกมะลิพี่น้อง ดอกมะลิ ก็สิเป็น กำลังงอกพี่น้องเนาะผักชีพี่อำพรจ้า ดอกมะลิพี่น้อง ไปต่อจ้ะพี่น้องจ้าไปต่อ ไปชมบักกอพี่อำพรพี่น้องจ้ามะละกอ ลูกใหญ่ๆพี่น้อง นี่จ้า บักกอพี่น้องบักกอ มื้อนี้ก็พาพี่น้องพาพี่พาน้องมาชมผัก ในบ้านนะพี่น้อง ที่ปลูกกินเองนะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้กินเองไม่ต้องซื้อนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พี่พรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอำพรไก่แก้ว Channel เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่อำพรนำแน่นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า